สวัสดีครับ จากสวนคุณตาอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้มีผู้ซอยนะครับน้องทิวมาซอยนะครับ อ่า มื้อนี้สิมาแจ้งรายละเอียดระหว่างข่าเกษตรแดงใหญ่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่สั่งออนไลน์นะครับ มักจะถูกมิจฉาชีพหลอกนะครับ ว่าให้โอนเงินก่อนก็ยังสวนคุณตา แต่ว่ามันบ่เป็นสวนคุณตานะครับ เทคนิคที่จะจำได้นะครับ หรือว่าโดยสังเกตนะครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ดิเขาจะใบใหญ่หนานะครับ ปลายเขาจะกลมนะครับ อันนี้บ่เห็นชัดปานไหนอันนี้ปลายจะกลมนะครับนี่กลมแบบนี้นะครับ ใบเขานะครับ จะบ่แหลมนะครับ ใบจะกลมใหญ่สูง เขียวเข้มนะครับ ผมแล้วหัวก็จะใหญ่ครับผม นี่ครับ หัวก็จะใหญ่ ลำใหญ่ๆแบบนี้นะครับ จะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับ มื้อนี้คุณตาสิพามา บอกนะครับสำหรับเฮาที่ส่งให้กับสำหรับลูกค้า ชุดหนึ่งห้าร้อยบาทนะครับ รวมส่งฟรีนะครับทั้งสวนส่งให้ฟรีนะครับ ต่อหนึ่งหลุมก็คือแบบนี้ อันนี้เอิญมาหนึ่งกอนะครับสำหรับลูกค้าที่มาหอดสวนนะครับเขาจะให้อำนาจสำหรับลูกค้าก็คือจุดแข็งเลยนะครับ ลูกค้าสามารถย่างเลือกได้ว่ากอใดที่มันใหญ่ กอใดที่เหมาะสมกับเงินห้าร้อยของเฮาสมกับการรอคอยที่ยาวนะครับเพราะว่ายาวอยู่เด้ครับแปดถึงสิบเดือนเฮาจังสีขุดขึ้นมาเป็นต้นพันธุ์เนาะครับ อันนี้คือหนึ่งหลุมปลูกชุดหนึ่งห้าร้อยบาทได้สิบสามหลุมคือสิบสามชุดแบบนี้ ต่อหนึ่งอ่าสิบสาม สิบสามหลุมแบบนี้ ต่อหนึ่งชุดห้าร้อยบาทงงปะครับ สิบสามหลุมปลูกต่อห้าร้อยบาทคือหนึ่งชุดนะครับ อ่ะ ในแต่ละชุดเนี่ยเขาจะให้สิบสามหลุมนะมื้อนี้คุณตาสิพามานับนะครับว่าใส่แล้วมันสิได้หน่อยหลายส่ำใดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบนะครับ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม เศษแบบนี้คุณตากระแถมพร้อมนะครับอ้าวแถมให้ไปเลยนะครับสิบสามหลุมนะครับ ต่อหนึ่งชุดห้าร้อยบาทเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมัดให้แน่นนะครับแต่ว่ามือนี้ไม่ได้เตรียมเชือกนะครับ แล้วคุณตาก็เอาตะกร้าแบบนี้นะครับมาสวมใส่ง่วมลงไปเพื่อกันแตกหักนะครับ กว่าจะถึงบ้านนะครับหลวงลูกค้าคือหนึ่งชุดได้ตะกร้าสองใบนะครับแถมให้เลยนะครับแถมประการแรกก็คือแถมตะกร้าสองใบไปใส่ก่อนถึงบ้านปุ๊บถอดดอกนะครับ เอาไปใส่อเนกประสงค์ได้ทุกอย่างนะครับ ค่ากะยังสภาพเดิมเวลาไปหอดบ้านนะครับ ลูกค้าบ่ต้องย่านหรือว่าบ่ต้องแบบ ย่านเจอมิจฉาชีพนะครับคือเขาเอาของดีให้อยู่แล้วแต่ว่าเป็นสองเป็นของสวนคุณตาเท่านั้นนะครับรับประกันให้นะครับว่าเป็นข่าเกษตร